คุณศรีทนค่ะบอกวันนี้จะไม่ทนแล้วเพราะอะไรรู้ไหมมีคนอยู่คนหนึ่งเมายาคลั่งแล้วก็มาทุบทำลายรถหกล้อเขาเขาเอาหญ้ามาส่งให้กับพี่สาวและจะมาขู่ฆ่าเขาด้วยพี่ศรีทนบอกว่าศรีจะไม่ทนแล้ว ศรีทนแก้วอาจค่ะอายุก็เยอะแล้ว61 ปีอ่ะดูชี้ดูรถเขาว่ารถหกล้อโดนคนเมาเหล้าแล้วก็หลอนยา ทำร้ายค่ะเนี่ยจะฆ่าเขาด้วยนะคะ รถก็เอาทุบซะอย่างนี้เขาก็เลยถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ร้องเรียนไปที่เพจชุมชนข่าวขอนแก่นเลยนะคะบอกคนที่ก่อเหตุเนี่ยอาละวาดเมายาเมาเหล้า นี่ทุบรถเขา2 รอบนะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านสว่างค่ะที่หมู่8นะคะอยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่นไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังผวาไม่กล้าหลับเลยกลัวกลัวมันจะเข้ามาอีกมาทำร้ายร่างกายแล้วก็มาทุบรถเขาอีกนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเกิดขึ้นเมื่อ8 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็มีคลิปค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูคุณผู้ชมดู นี่ มีเสียงคนโวยวายด้วยนะคะ เห็นไหม คนที่ก่อเหตุโวยวายทุบรถอ่ะ เนี่ยทุบข้าวของด้วยอ่ะ
เป็นนาย อีกแล้ว
เอาหยิบเนี่ย
โอ้ โอ้
หาเรื่องอะไรบ่หนึ่งอันนึงว่าหาเรื่องได้บอลแม่คุณ
เนี่ยเป็นคลิปที่เขาเอาให้ดูเลยค่ะคือเขาคลั่งมากเลยนะและผลปรากฏว่า
โอ้ยจะไปเห็น
มาหา
ทำลายข้าวของด้วยค่ะญาติพยายามห้ามก็ห้ามไม่ได้อะคนที่ก่อเหตุชื่อว่าทศพรแสงผุยนะคะ แม่เขาก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นพยานด้วยบอกจับไปเลยลูกชายฉันเอ้าแม่ก็ไม่เอาอีกเหมือนกันค่ะแม่บอกพฤติกรรมนี้ไม่ไหวเลยค่ะอาละวาดไปทั่วเลยและจนล่าสุดนี่มาทำลายข้าวของของพี่ศรีทนพี่ศรีทนบอกเลยนะคะบอกคนที่ก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้าดูดกัญชาดื่มเหล้าครบเลยแล้วก็เอามีด ไปทุบทำลายรถหกล้อเขาตอนนั้นเขาเอาหญ้ามาส่งให้กับพี่สาว แถมตอนนี้ยังหลบหนีอีกด้วยนะคะเนี่ยค่ะกลัวเหลือเกินเดี๋ยวมันจะวกกลับมาแล้วจะมาเผารถเขาเพราะตอนก่อนไปนี่มีการขู่ไว้ด้วยเอายังไงกันดีละคุณตำรวจ ไปตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้เถอะเชิญค่ะพี่ศรีทนคะ
เวลากินเหล้าไปหรือว่ากินมาไปมันสิอาละวาดแบบนี้ครับถ้าบ่กินเหล้าว่าอย่างปกตินี่มันบ่แม่นเป็นบ้าเด้ครับ ดีดีนี่รู้จักทุกอย่างเลยครับ อันนี้รู้จักน้ำเขาเปิดบอกก็ดีๆเนี่ยบ่อาละวาดครับแต่พอกิน เหล้านี่แม่นละบ้านนี่กินอยู่หัวบ้านท้ายบ้านมาอาละวาดเฮียนพ่อแม่ พ่อแม่นี่เนี่ยย้ายเฒ่าๆผมเมื่อคืนนี่ผมบ่มีหม่องสิอยู่เซาเลย ผมบ่กินข้าวตั้งแต่6 โมงหวานเท่าเดี๋ยวนี้ครับผมกินข้าวบ่ลงเลยผมแค้น แต่เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เนี่ย ถ้ามันเฮ็ดง่ายผมเอาตายแล้ววันต่อไปผมก็สิติดคุกนี่ผมต้องเป็นเฮ็ดเป็นคนใจเย็นไว้ครับผมฮู้กฎหมายบ่ฮู้ แต่มันบ่สามารถที่เขาได้คนแบบนี้ฝากให้รัฐบาลเอาจัดการพวกนี้ให้เด็ดขาดนี่สินะ
โอ้เนี่ยค่ะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอ่ะพี่ศรีทนบอกไม่ทนแล้วนะ คุยกับพ่อของคนที่ก่อเหตุแล้วพ่อเขาบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมชดใช้ตังค์ให้ซ่อมรถเท่าไหร่ไอ้รถ10 ล้อคันนั้นนะคะเดี๋ยวยังไงก็ตามแต่ฝีมือลูกเขาเดี๋ยวพ่อรับผิดชอบนะคะแต่เอาจริงๆพ่อก็ไม่ได้มีสตางค์เยอะหรอกพ่อก็บอกพ่อก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันน่ะ โอ้ก็เข้าใจพ่อนะแต่ทีนี้ศรีทนเขาก็พานักข่าวไปดูที่รถเนี่ยเห็นไหมกระจกหน้าไฟท้ายกระจกมองข้างเสียหายหมดเลยค่ะ แล้วบ้านของคนที่ก่อเหตุนู่นอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยซอยข้างๆกันถัดกันไปนิดเดียวเองอะค่ะ และปกติแล้วเนี่ยคนที่ก่อเหตุก็มากินนอนหลับอยู่ในคอกวัวค่ะ
อันนั้นก็มัน
เวลาผู้เสียหายนะคะก็คือคุณศรีทนเอาหญ้าไปส่งก็เจอเขาเป็นประจำบางครั้งเขาก็มายืนดักรอแล้วอาจจะเอาหญ้ามาส่งเหรอเอามีดเข้ามาจี้พี่ศรีทนอย่างเงี้ยขู่ว่าจะฟันขู่ว่าจะฆ่าให้ตาย พี่ศรีทนบอกดิ้นหลุดมาได้นะเนี่ยพฤติกรรมอันตรายมากเลยอ่ะตำรวจเอาตัวไปดำเนินคดีหน่อยปล่อยแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
เนาะสงสารพ่อแม่ของไอ้เจ้าเอี้ยนคนนี้เนาะ
ค่ะ
ดู ลูกเนี่ยไปทำความวุ่นวายแถมไปทำลายข้าวของของคนอื่นพ่อแม่ก็ต้องมารับใช้อีก
ตามไปใช้ตังค์ให้เขาอ่ะ